มันถึงเวลาทุบหม้อข้าวหม้อแกงเพื่อถล่มข้าศึกหรือยังพลทหารลุยมัน
ข้าขอตัดสินที่พวกเจ้าต้องโทษประหารชีวิต
เอาฮุกกูแบบนี้มันต้องยาวมันต้องลุยจังหวะนี้สอยดิ้นสิ้นขาป้อมเลยครับผมเก็บยกทีมฮะเหมือนว่าจะเห็นฮายาเตะอยู่ด้านบนนะครับผมแหมเมื่อ damage มาเต็มใจมันก็มาถึงฮะเรา flicker ไล่เลยครับผมแหม skill สองไปหนึ่งทีชื่อพื้ยไม่ทันนะฮะแต่ว่าตอนนี้ฟอเรนติโนเอา
ยามลมโชยโบกโบยพัดมา
<sighs> ทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่า อยู่มาทำไมตั้งห้าปี ทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่า อยู่มาตั้งห้าปีแล้วมีอะไรดีขึ้น วันนี้ผมจะไม่ทนอีกต่อไป ผมจะบุกปฏิวัติตามแบบฉบับของลุงแถวบ้านผม ลุงคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นไกล ไม่ใช่ลุงที่ทุกคนคิดแน่นอนเพราะลุงท่านนั้นคือท่านนี้ เราจะทุบหม้อข้าวหม้อแกงแล้วไปทำสงครามกัน เออแต่คิดคิดดูแล้ว ถ้าหิวขึ้นมาระหว่างรบคงทรมานน่าดูเอาเป็นว่าพลทหารทุกคนถ้าพร้อมรบแล้วกดไลค์แล้วไปรบพร้อมกันได้เลย และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ณทุ่งหญ้าโซนา เราอยู่กับพลทหารอีกหนึ่งรายซึ่งกำลังดักลอบโจมตีศัตรูที่จะเข้ามา ลอบทำร้ายคลีปของเราแน่เราเจอเป็นฮายาเตะครับผมมาจังหวะนี้ฮะตีมี่ของเราเข้าไปจุกไปหนึ่งทีเราซอยเลยซอยฟรีซอยฟรีอีสปอร์ตอัชชาคาบอสิครับคาป้อมเรียบร้อยเก็บ first blood ไปได้ครับผมแม่เรียกได้ว่าเปิดหัวสวยงามครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะและ อี พี นี้ครับผมทุกท่านก็อยู่กับผมเช่นเคย ต้นปืนมาดงคนดีคนเดิมครับผม ซึ่งวันนี้ฮะเรามากันนี่เลยครับผมน้องตีมี่หรือว่า support สายชนของเรานั่นเองฮะแม่เราก็มาเป็นเทลแอนนาสนะฮะแม่ยอดธนูสาวสวยหมวยเอ็กซ์บึมฮึมตัวนี้นะครับผม ซึ่งเลนบนนะฮะดูจากฮีโร่แล้วนะเรามาเจอเป็นแกร็กนะฮะแม่อ้วนพุยที่ ต้องบอกเลยว่าน่ากลัวจริงๆนะถ้าเราเขาฮุกเราเข้าไปในป้อมได้และตอนนี้เซลฟิสฮะ เด็กมันกำลังจะลอบทำร้ายเราเว้ยซึ่งมันอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณาเมื่อกี้ที่เราซุกกันอยู่นะครับผม ต้องเล่นระวังกันนิดนึงนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะฮะเทลแอนนัสของเรานะเป็นตัวที่ค่อนข้างบอบบางมากนะครับผมนะดูจากเอวนะครับผมแน่บางกริบนะฮะต้องรอระวังระวังใจเย็นๆนะอ้าวเขาฮุกเพื่อนเราไปจังหวะนี้เรา slow ไปก่อนฮะปล่อยธนูสามดอกไปอะชื้อทุกคนอยู่ในความสงบนะครับผมโอ้โหแต่ตีมี่ฮะล้วงเลยครับผมตอนนี้เซลฟิสอยู่ด้านล่างเราจ้วงเลยจ้วงเลยแต่เพื่อนเราเหมือนจะพลาดอื้อหือหลบมาได้หนึ่งจังหวะแม่ รอดไปนะฮะ และเกมนี้ฮะทุกคนเรามาเป็นอยู่มาอยู่เป็นเลน offlane นะฮะซึ่ง ทีมเรามาดูฮีโร่กันหน่อยนะครับผมเลนกลางเนี่ยเป็นแวนเฮลซิงนะฮะด้านล่างนี่เป็น กิลเดอร์เนาะส่วนป่าของเราเป็นซานิตนะฮะอีกทีมก็เป็นลอเรียวเป็นเลนกลางนะครับผมเนาะเลนล่างนี่ ตัวอะไรวะอ๋อ ฟลอเรนติโนนะครับผมเนาะตัวนี้นี่เรียกได้ว่าโหดมากนะถ้าดักซุ่มป่านี่เรามีโอกาสตายได้เลยนะฮะแหมนี่ก็ hook จังเลยครับผมนะจังหวะนี้เขา hook พลาดใช่ไหมเราไล่เลยไล่ซอยเลยไล่ซอยเออชึบยิบยิบไปฮะ slow ไปหนึ่งทีปล่อยดาวหรือจะ ulti ไปได้งัดหน้าไปทีโอ้โหเข้าไปจังหวะนี้ตีมี่จุกอย่างสวยครับผมเราจ้วงเลยจ้วงเลยฮะขาป้อมดีจังหวะนี้เรียบร้อยเก็บ double kill ไปได้ฮะ เด็กของเราเนี่ยต้องเรียกว่าพลทหารของเราเนี่ยปั้นมาอย่างดีนะฮะออกรบฝึกฝน มานับสิบปีนะฮะกว่าจะได้มายืนตำแหน่งข้างกายเป็นมือขวาของผมจังหวะนี้นะฮะ ผมพลาดเลยไม่รอช้านะฮะสามนาทีผ่านไปนะสกอร์สามต่อหนึ่งครับผมแต่ว่าเพื่อนเราโอ้โหเหมือนโดนเซลฟิจ้วงนี่ฮะต้องใจขาป้อมอีกหนึ่งศพครับผมแหมรอเรียวฮะมันมาเติมมันมาเติมเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะแต่กูไม่เอาฮะถอยแล้วเอานกก่อนเอานกก่อนอือหือ และ อี พี นี้ครับผมทุกท่านเรามา combo กับน้องตีมี่ซึ่งต้องบอกเลยว่าที่เลือกตีมี่มาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำให้ carry รวยมากๆครับผมเพราะ skill ติดตัวของเขานะฮะจะทำให้ทีมนะครับผมเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยได้รับเงินเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยกันอีกทั้งยังมี skill ที่สามารถ stun ได้และชุบเพื่อนเวลาเพื่อนตายได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ให้ฟังกันคร่าวๆนิดนึงนะฮะก่อนที่เราจะไปเข้าถึงสาระและเทคนิคการฟาร์มการจุกการไล่ฆ่าแบบ unlimit กันต่อไปนะฮะสำหรับ skill ติดตัวนะครับผม skill นี้นะฮะต้องบอกเลยว่าดีมากเพราะว่าถ้าเรายืนข้างเพื่อนเราจะตีแรงขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมเรียกได้ว่าเยอะนะ แปดเปอร์เซ็นต์ late game มานี่หนักหน่วงมากฮะแต่ตอนนี้โอ้โหเพื่อนเราแก๊กดูดพลาดไปแล้วเรา slow ไปเลย slow down หนึ่งทีฮะซอยยิบยิบบอกเลยว่าไม่เจ็บก็คันแล้วฮะจังหวะนี้เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งตัวฮายาเตะฮะมาซุกในป่าอื้อหือจังหวะนี้ไม่รอแล้วขาป้อมขาป้อมเรียบร้อยฮะเพื่อนเราตายไปแล้วแต่เหลือซาฟิตข้างหลังกันลุงสนิทของเราเอ้าจุกพลาดแบบนี้ซอยฟรีไปเก็บไปได้อีกตัวหนึ่งตอนนี้เจ็ดศูนย์ไปแล้วฮะมีใครจะมาอีกไหมแหมยิงหมาป่าไปก่อนจิ้งจอกจิ้งจอกหรือจิ้งเหลนก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> โอ้โหเหมือนว่ามีรอเรียวมานะฮะเพื่อนเราก็วิ่งกลับเอายังไงล่ะเอาไว้ที่ขาป้อมดิเรามันคนจริงอยู่แล้วฮะเรามันคนจริงอยู่แล้วเขาไม่กลับเราก็ต้องจุกแล้วลุงสนิทเราเข้าแล้วเราสอยไปตัวหนึ่งเรียบร้อยฮะเก็บไปได้อีกตัวฮะโอ้โหรู้สึกว่ามันเริ่มใกล้เริ่มถลำลึกแล้วฮะเราถอยก่อนดีกว่านะ มาต่อกันที่ skill หนึ่งกันดีกว่าสำหรับ skill หนึ่งนะฮะ skill สอยยาวๆสาวได้สาวเอานะครับผม skill นี้นะฮะมันช่วยทำให้เราเนี่ยยิงไกลขึ้นและยิงเร็วขึ้นนอกจากนี้ทุกคนมันจะทำ damage เวทโจมตีเพิ่มขึ้นได้อีกนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะซอยให้ดูมันจะมีสีเลขสีม่วงๆขึ้นนั่นแหละฮะคือ damage ที่มันแถมมาให้และมันแรงมากครับผมส่วน skill สองฮะ skill สามธนูซอยหลอยจนขาอ่อนนะฮะต้องบอกเลยว่าใครที่โดนไปนะฮะบอกเลยว่ามีขาอ่อนกันนะเพราะมันจะ slow อีกทีมและอีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยครับผม ส่วน ulti นะฮะ skill นี้นะครับผมลำเดียวเสียวทั้งทีมฮะต้องบอกเลยว่าเส้นเดียวฮะเป็นเป็นการยิงธนูแบบว่าเส้นตรงเข้าไปเว้ยทำให้ศัตรูเนี่ยเด้งขึ้นฟ้าผลักไปด้านหลังและทำให้ศัตรู stun ด้วยและที่สำคัญนะฮะหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับผมว่าถ้ายิ่ง stun ไกล อีกทีมจะโดน stun นานนะครับผมแต่จังหวะนี้ฮะเพื่อนเราเอ้า hook ไปทำไมล่ะ hook ตีมี่แบบนี้ก็ฟรีสิครับผมเราสอยเลยหลอยขาป้อมทีมเราประสานงานกันเป็นอย่างดีฮะเราเข้าไปจุกเรียบร้อยเก็บได้ทั้งป้อมได้ทั้งคนเอ้าซาฟิตเข้ามาแบบนี้ยังไงล่ะยิงฟรีไปเด้จุกฮะเพื่อนเราวิ่งวนรอบวนรอบเรียบร้อยฮะเก็บไปได้อีกตัวหนึ่งแม่แบบนี้นี่สวยเลยครับผมอุ้ยแต่เหมือนด้านบนนะฮะฮายาเตะฮะไอนินจานี่มันหลอยบ้านเว้ยเฮ้ยทีมเราไม่มีคนกันด้วยเหมือนจะไปไม่ทัน เอางี้ฮะแรกเลยเราต้องสายแรกอยู่แล้วมารอ creep ก่อนฮะโอ้โห creep ก็อยู่ไกลๆจะได้ไม่ได้ป้อมล่างเหมือนจะไม่ทันหรอทุกคน เอางี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราถอยกันก่อนนะฮะแล้วมาดูกันเรื่องของ item กันเลยดีกว่าสำหรับ item ชิ้นแรกนะผมจะขึ้นมาเป็นบิสเบดนะครับผมหรือว่าดาบสายฟ้านั่นเองซึ่งชิ้นนี้นะฮะต้องบอกเลยว่ามันดีตรงที่มีราคาถูกนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือมีวิ่งไวแถมให้ด้วยสามารถไขฮีโร่ได้ง่ายๆเลยเนาะส่วนชิ้นต่อมานะให้เราขึ้นมาเป็น War Boots นะครับผมชิ้นนี้จะช่วยให้เราตีเร็วเนาะหรือว่าถ้าเจอตัวล้วงเยอะๆก็อาจจะขึ้นมาเป็นรองเท้ากันซีซีหรือว่ารองเท้าเกราะก็ได้นะฮะแต่ตอนนี้ก็ผมรู้สึกว่าอีกทีมนะฮะมา tag team กันแล้วนะครับผมทีมเราก็มาประสานงานกันเป็นดีโอ้โหเซฟิกกระโดดเข้ามาจังหวะนี้เรายิงเลยฮะลอยฟรีพลาดใช่ไหมลงไป planking หนึ่งศพครับผมมันถึงเวลาถูกข้าวมาแกงเพื่อถล่มข้าศึกหรือยังพลทหารลุยมัน
ข้าขอตัดสินที่พวกเจ้าต้องโทษประหารชีวิต
เอาฮุกกูแบบนี้มันต้องยาวมันต้องลุยจังหวะนี้สอยดิ้นสิ้นขาป้อมเลยครับผมเก็บยกทีมฮะเหมือนว่าจะเห็นฮายาเตะอยู่ด้านบนนะครับผมแหมเมื่อ damage มาเต็มใจมันก็มาถึงฮะเรา flicker ไล่เลยครับผมแหม skill สองไปหนึ่งทีชื่อพื้ยไม่ทันนะฮะแต่ว่าตอนนี้ฟอเรนติโนเอาชิปหายแล้วกูแตก หลังจากที่เราได้จุติขึ้นมาใหม่ ฮันแน่ผมรู้ทุกคนเนี่ยรอ rune อยู่ใช่ไหมล่ะ สำหรับเกมนี้นะฮะผมใช้เป็น rune Rage สิบ เม็ดนะครับผมสปิริตสิบ เม็ดแล้วก็ Dragon Claw สิบ เม็ดนะฮะแต่ตรงกลางครับผมเหมือนว่าจะมีประเด็นกันอีกแล้วซึ่ง กูเหนื่อยบวกแล้วเก้าทีมึงซัดกันยับเกินโอ้โหจังหวะนี้เพื่อนเราเข้าไปอีกแล้วฮะเราลอยเข้าไป ulti หนึ่งทีซอยไปหนึ่งทีแล้วก็เก็บไปสามตัวแบบงงๆไอ้สัสกูมาทำอะไร และกูทำไปเพื่อใคร กูไม่ได้ขอตังค์ใครกูทำให้แม่ภูมิใจ แม่ยังโอมก็ยังโอมฮะเจอยังเทลของเราหน่อยไหมล่ะจังหวะนี้เพื่อนเราก็มากันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นบ้านกันเลยดีกว่าคลิปก็มาเป็นที่เรียบร้อยตรงกลางนี่รับประกันว่าเดี๋ยวได้มีประเด็นกันแน่นอนฮะแต่จังหวะนี้เราขอหลอยบ้านก่อนตีฟรีไปก่อนฮะยิงแต่บ้านฮะคนจริงครับผมต้องตีบ้านนะอ่าได้เรียบร้อยครับผมทีมเราไป comeback ครับผมลูกพี่กลับก่อนกลับก่อนใจเย็นๆใจร่มๆเอาของก่อนแล้วค่อยขึ้นไป fight อีกรอบก็ได้ มาต่อกันที่ไอเทมชิ้นที่สามนะฮะ มาเล่นซะเกือบลืมนะครับผมบวกกันนัวเกินสำหรับไอเทมชิ้นที่สามนะฮะนั่นก็คือ Slick Sting นะครับผมชิ้นนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเจ๋งมากเพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยตีเร็วขึ้นวิ่งไวขึ้นและยังเพิ่มอัตราการติด critical ด้วยเนาะซึ่งเวลามีแล้วอ่ะ combo กับดาบบิดเบดอีกก็ทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้นอีกสามารถ kite ยิงฮีโร่อีกทีมฟรีแบบสบายๆเลยนะฮะและชิ้นที่สี่ฮะให้เราขึ้นมาเป็นธนูดูดเลือดนะธนูชิ้นนี้นี่ก็ไว้ counter attack อีกทีมได้เป็นอย่างดีเนาะแล้วมันสามารถ combo กับชิ้นที่ห้าของเรานั้นก็คือเคียวครับผมเนาะเราจะไม่ขึ้นก่อเกิดนะเพราะว่าใช้กับเคียวคุ้มกว่าเยอะฮะโอกาสเราโดนล้วงเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วนะยิ่งมากับตีมี่สุดโหดของเราอีกนะครับผมเนาะเคียวของเราเนี่ยเวลาถ้าเราเหลือเลือดหนึ่งใช่ไหมเราสามารถกดธนูไฟเนี่ยธนูแดงอันนี้ฮะเพื่อยิงศัตรูกด skill หนึ่งเสร็จปั๊บกดธนูไฟแล้วยิงสวนได้เลยเลือดเราจะขึ้นมาเป็นข้อๆเลยฮะสามารถกลับมาเหมือนแบบว่าเหมือนเกิดใหม่อีกครั้งได้เลยนะฮะแล้วไม่เสียจังหวะด้วยเนาะและชิ้นสุดท้ายฮะถ้าเจอตัวแท้งให้เราขึ้นมาเป็นมูรามาสะแต่ถ้าเจอตัวบางก็ให้เราขึ้นเป็นเฟเลทูธได้เลยนะครับผมและชิ้นต่อมานะฮะเมื่อเรารวยแล้วใช่ไหมรวยมากๆนะ late game แล้วเราจะขายบิดเบดทิ้งแล้วขึ้นเป็นทารอนก็ได้นะเพราะว่าชิ้นนี้นี่ก็จะทำให้เราตีแล้วดูดเลือดด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้เราตีเร็วด้วยนะครับผมมันถึงเวลาถึงเวลาที่กูต้องออดโชคชะตากูว่ามันไม่เกี่ยวที่กูได้มาเป็นเพราะกูซอยคนเดียวโอ้โหจังหวะนี้ฮะรู้สึกว่าทีมเรานี่มันมันไปหิวกันเหลือเกินฮะเหลือเราแค่ด้านล่างคนเดียวเนี่ยมันต้องจัดครับผมนะแม่ซอยฟรีอีกแล้วครับผมด้านล่างรู้สึกว่าอีกทีมเขาจะมาเยอะเอากูยิงไปทิศทางไหนของกูนั้นโอ้โหจังหวะนี้ขอลบทิ้งได้ไหมฮะตรงเมื่อกี้คือคือเขินฮะเขินนะฮะเอาเป็นว่าขึ้นใหม่ครับผมบวกอีกรอบนะเป็นฟลอเรนติโนที่เข้ามาจุกด้านหลังเราเข้ามายิงฟรีอีกแล้วครับผมนะยังบอกว่าเคียวเราก็ยังไม่ได้ใช้นะฮะมีดุดเลือดใหญ่กับมันดีอย่างนี้นี่เองเนี่ยแหละครับผมนะอ่าตอนนี้อีกทีมตายไปสองนะทีมเราก็ตายไปสองนะครับผมนะด้านบนให้ลุงสนิทกูขึ้นไปแล้วครับผมเราหลอยบ้านฟรีเลยเขาขึ้นไปด้านบนแบบนี้อีกทีมมันต้องไปการอ้าวลุงสนิทของเราจัดไปได้หนึ่งศพอีกทีมตายสามแสดงว่าต้องมีด้านล่างหนึ่งตัวด้านบนหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นการเอาป้อมครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องยากต่อไปฮะเรายิงบ้านเลยด้านบนรอเลี้ยวอ้าเก็บไปได้อีกหนึ่งฮะทีมเรานะครับผมฮายาเตะตรงนี้ยังไงล่ะพ่อนินจาเอ๋ยมาเป็นของพี่ซะดีๆมาน้องสาวโอ้โหรู้สึกว่าทีมเรานี่มันหิวโหยกันเหลือเกินนะข้าวปลาไม่กินนะฮะสนิทบอกกินแต่เลือดครับผมจังหวะนี้ลงไปลอง planking หนึ่งทีครับผมฮายาเตะเข้ามา ulti ปล่อยดาวเราซอยฟรีเลยครับผมอ้าวฟอเรนติโนมาให้พี่สอยมาเรามีดูใจจ้าเล่นคนแล้วรู้จักว่ายังเทลอะยังเทลอะหลอยไปห้ากิลเดอร์เราก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเหลือสฟิตคนเดียวนะฮะที่อยู่นะครับผมกันบ้านเอ้าไอ้อ้วนแกก็เกิดแล้วเอ้ยมีฮงมีฮุกเราไม่กลับแล้วฮะจังหวะนี้โถมยาวๆครับผมคาบอนะสำหรับคนดูที่อยู่มาถึงตอนนี้นะฮะมีใครอยู่ถึงไหมฮะหรือว่ามีกูคนเดียว พิมพ์คำว่ายังเทลมา เดี๋ยวผมลงไปกดหัวใจให้ เอาเป็นว่าเรารู้กันว่าทุกคนนะฮะ อยู่กับผมมาจน สิบ กว่านาทีนี้นะครับผมนะแต่ตอนนี้ฮะ Dark Slayer เกิดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาชัวร์แล้วกันนะ จะได้เล่นเกมจบได้เลยนะฮะ ซัด Dark เลยจ้า อ่ามา ชื่อเฮ้ยชื่อปื้ยซอยไปฮะกิลเดอร์ของเราก็ใจร้อนนะเข้าไปเปิดไปแทงแล้วนะครับผม ทีมเราก็เกิดกันครบแล้วด้วย รู้สึกว่าจะมีสัญญาณเหตุด่วนเหตุร้ายนะฮะ มีแม่หญิงสาวงามวิ่งมาผ่านแถวนี้ หนูมาผิดประเทศหรือเปล่านี่มันถิ่นพี่ไอ้หนู เปิด skill หนึ่งฮะซอยไปหนึ่งทีเซฟิกก็มาเรา slow down ไปหนึ่งที เอาแล้วเพื่อนเขามาอีกเต็มเลยครับผมฟอเรนติโนใจเย็นๆใจเย็นๆเรามีดูดใหญ่ลอยไปลอยไปลอยฟรีสปอร์ตซอยไปหนึ่งทีเรียบร้อยลงไป planking อีกหนึ่งศพครับผมฮายาเตะฮะยังไงล่ะครับผมเลือดเราน้อยแต่กูสู้ขาดใจเว้ยเฮ้ยจังหวะนี้ไม่กลับแล้วผมเคียวช้างมันนะโถมลูกพี่โถม อ่าต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่กำลังมองหา carry เจ๋งๆ สักหนึ่งตัวนะฮะเล่นง่ายๆนะครับผม ผมแนะนำเลยนะฮะตัวนี้นะฮะเทลแอนนาสเนาะเพราะมันเป็นตัวที่ basic เล่นง่ายมาก เพียงแค่เราเนี่ยคอยใช้ skill หนึ่งแล้วก็ยืนซอยซอยซอย แล้วก็วิ่งไขยิงอีกทีม แค่นี้ก็สามารถ ไล่ฆ่าอีกทีมได้แล้วผม อีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่กดเลนได้เป็นอย่างดีเลยเว้ยสำคัญที่สุดก็คือ position หรือว่าตำแหน่งที่เรายืนนั่นเองครับผม แค่เรายืนไม่แหลมและไม่ตายเยอะ รับประกันว่าเกิดได้แบบง่ายๆเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืม กดไลค์กดเลียนกด subscribe รอไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวเวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสูญสลายบ๊ายบายวู้